ตอนนี้ก็ภายในวัด ก็มีค้างคาวแม่ไก่ เข้ามาที่ ต้น โพเพื่อที่จะมากิน ยอดอ่อนของโพ ซึ่งก็จะได้ยินเสียงนกร้อง ในช่วงค่ำๆค้างคาวแม่ไก่กำลังมากันเต็มเลยนะครับ สำหรับค้างคาวแม่ไก่นั้นก็ อย่างที่บอก อยู่ข้างบนตอนนี้ก็มีอยู่แต่ตอนนี้กำลังมากันเยอะมากเลย ออกกำลังมากันเพียบเลยดู ท้องฟ้า อันนี้คือค้างคาวแม่ไก่ นะซึ่งถือว่า เป็นสัตว์สงวน ก็ จะเห็นว่ามาเป็นจำนวนมาก ซึ่งโดยปกติแล้วนั้นก็ ที่วัดโพธารามแห่งนี้ก็ จะมีค้างคาวแม่ไก่ ได้มาทุกทุกวันตัวอย่างใหญ่เลย จะเห็นว่า ก็จะบินมากันนะ นี่คือลักษณะของความ อุดมสมบูรณ์ นะซึ่งก็ เขาก็จะบินกันมาเป็นฝูง ที่กำลังที่กำลังล่อนลงมา อยู่บนท้องฟ้าก็ยังมีเยอะแยะมากมายแล้วก็จะบินลงมาล่อนลงมาเนี่ยตอนนี้กำลังล่อนตัวใหญ่มากเลย จะเห็นว่ามองดูนะ ดูตามสภาพ ลักษณะเหมือนเขากำลังจะมา ผสมพันธุ์กันนะ ลักษณะแล้วก็จะบางตัวก็จะเกาะกันบินมาตัวใหญ่มากยิ่งลงมาใกล้ๆ โอ้โหตัวอย่างใหญ่เลย เราจึงได้เรียกว่าค้างคาวแม่ไก่ซึ่งอยู่ข้างบนนู้นกำลังบินมาอยู่เดี๋ยวก็จะล่อนลงมา ที่ ที่ตรงนี้แหละ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็ล่อนลงมากันเยอะแล้วก็จะ มากินยอด นี่ นั่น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  ดูตรงโน้น นะมากันเยอะเลยท่านตัวใหญ่เลย ไม่ค่อยดีก็จะบินล่อนล่อนล่อน ได้ได้มา เยอะมาก กำลังห้อยกันอยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้กินเป็นลูกโพ เขามาทานฉันทานลูกโพกัน มันจะขอบผมเนี่ย อือหือ